กราบสวัสดีงามๆพี่น้อง หลังจากไปวันตู้ดูวันจริงมา หางแขก็บ่ได้ย่าง เออ ลูกหมูก็บ่ได้หัน กลับมากินข้าวอยู่บ้านตัว บ้านอาซุปเปอร์นี่เพิ่นเฮ็ด ผัดหอยแมงภู่ใส่ลูกชิ้นนี่โอ้คักๆเลยพี่น้อง นี่ มีก็สดร้อนๆพร้อมนี่ เออข้าวเปียกเส้นใส่ เอ่อลูกชิ้นใส่กระดูกหมู นี่หอยแมงภู่ โอ้แซ่บคักว่ะจิตจัดจิตจัด อืม เต็มคาราเบลเลยอันนี้หอยแมงภู่ผสมลูกชิ้น อืม คักคักคักมามา แซ่บๆน้องกันกับซุปเปอร์ด้วยพี่น้องเด้อ สดร้อนๆกับเปอร์เซ็นต์ ใส่หอมเจียวหอมหอม อืม อืมมาหาพระเอกเขาอีก ขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับ คนที่ เขามาเยี่ยมยามถามข่าวในช่องซุปเปอร์แอ้ว ขอบพระคุณหลายๆครับ เออหอยแมงภู่ไม่ได้ขวายอยู่ข้างล่างพี่น้อง เออ กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใดดอกซุปเปอร์แอ้วบ่มีปัญญาซื้อ โทรศัพท์แพงๆคือเขาเจ้าเพิ่น เนี่ยใช้ตามมีตามเกิดเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ หอยแมงภู่ อืม โอ้แซ่บครับพี่น้องแซ่บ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  แซ่บครับมามามา แซ่บแซ่บกับซุปเปอร์แอ้วเด้อพี่น้องเด้อ มหานครนาทองซิตี้ เจ๋งเป่งครับพี่น้องสองเมนูนี่แซ่บคักเลย พี่น้องสำหรับผู้ เขามาเยี่ยมยามทำข่าวในช่องซุปเปอร์แอ้วเด้อขอบคุณหลายๆ ไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ